สวัสดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่การสัมมนานะคะเรื่องเกี่ยวกับ dropship platform แนะนำตัวค่ะดิฉันนกออนอนงสิริวันินะคะจะเป็นผู้ร่วมธุรกิจที่มาแบ่งปันในเรื่องของ dropship platform ในวันนี้ค่ะนะคะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะวันนี้นะคะเนื้อหาเราจะแบบสามารถพาท่านลงลึกนะคะไปสู่ความเข้าใจนะคะในเรื่องของ platform dropship นะคะแล้วก็ไม่ทิ้งคนที่ซึ่งอาจจะยังไม่รู้ว่า ดรอปชิปนั้นคืออะไรเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราได้ยินบ่อยเหลือเกินโอ้ยดรอปชิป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 คนนั้นก็ดรอปชิปดรอปชิปไปหมดเลยเราจะมาทําความเข้าใจอะไรบ้างน,นะคะในวันนี้นี่คือภาพนะคะรวมของสิ่งที่เราจะเข้าใจแล้วใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงเท่าน,นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นสเตจูนนิ่งๆดูที่หน้าจอ,อโฟกักกันเอาไว้ค่ะส่วนแรกเราจะมาคุยกันว่าดรอปชิปคืออะไรมีโอกาสอย่างไรแล้วมันจะพู้คนเยอะๆนี่มันคืออะไรนะคะ มันเป็น zero stock business จริงหรือเปล่าเฮ้ยไม่ต้องลงทุนเยอะยังไงใช่หรือเปล่าแบบไหนนะคะ Distribution channel คือการกระจายสินค้าผ่านการด r o p s h i มีลักษณะหรือวิธีการยังไงแล้วก็ brand and innovation สำคัญยังไงในการเลือกด r o p s h i สุดท้ายนะคะ Platform นะคะในการที่จะดูแลคนทำ d r o p s h i จะต้องเป็นหน้าตาแบบไหนเพราะหลายคนเลือกอยู่นะคะก็เดี๋ยวลองมาฟังกันแล้วสุดท้ายของสุดท้ายมีอีกอันนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของการทำดรอปชิปแพลตฟอร์มถ้าจะให้ดีแล้วมีพี่เลี้ยงนะคะมีคนคอยที่จะฟีดข้อมูลแล้วก็ดูแลท่านทีละเก้าทีละก้าจะทำให้ท่านสามารถล็อกความสำเร็จได้เลยนะคะดรอปชิปคืออะไรเรามาเริ่มกันอย่างไม่เสียเวลาเลยมันคือสำหรับคนที่มองหาธุรกิจออนไลน์ดรอปชิปคือทางเลือกที่ต้นทุนน้อย และเริ่มต้นได้ง่ายที่สุดในการเข้ามาสู่การขายและการทําธุรกิจออนไลน์โดยที่วิธีการทำ dropship คือแบบนี้ค่ะท่านเนี่ยมองหานะคะสินค้าที่เขามีระบบ dropship นะคะติดต่อเพื่อที่จะทำ dropship กับแพลตฟอร์มนั้นๆน,น,นะคะแล้วก็เอาสินค้ามาค่ะท่านก็จะรับกําไรในรูปแบบต่างๆโดยจะเป็นการบวกเข้าไปนะคะการรับกําไรกับคืนแต่ไม่ต้องสต็อกสินค้าไว้ก่อนค่ะ หากเราขายสินค้าได้เราค่อยบอกไปยังระบบกลางนะคะระบบแพลตฟอร์มกลางและเจ้าของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็จะส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ไปให้กับลูกค้าของท่านได้เลยข้อดีของมันนะคะแน่นอนในเวลานี้คนมองหาอะไรที่ลงทุนต่ำลงทุนน้อยเริ่มต้นได้เร็วและที่สำคัญม,มีความยืดหยุ่ในการจัดการแล้วก็มีความหลากหลายมากๆในตัวสินค้า ทีนี้โอ้โหดอบชิปก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องใหม่หลายคนได้ยินมาเยอะหลายคนได้ยินมานานจริงๆดอบชิปในประเทศไทยเนี่ยมีการพูดถึงกันมากกว่า10ปีแล้วนะคะแต่ว่าเอ๊ะแล้วมันยังเป็นโอกาสอยู่หรือเปล่าแล้วตอนนี้มันเฟอ้อไปหรือเปล่ามันเฟอ้อไปหรือเปล่าเรามาดูกันค่ะนี่สถิติจริงๆของปีที่แล้วเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มมีพันดามิกหรือเรียกวิกฤตการโควิดขึ้นมาเนี่ย d r อปชิ i p p แพลตฟอร์มยังคงทำกำไรได้อย่างมากในปีที่ผ่านมานะคะซึ่งเอามาเบสปีนี้ได้เนื่องจากว่า e-commerce เนี่ยหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆมันเฟื่องฟูมากๆไม่ใช่แค่ทำกำไรได้นะคะแต่ว่าผลกำไรของ e-commerce ประเภทดรอปชิ i p ิ้งเนี่ยมีมูลค่าตลาดสูงถึง4,000ล้านดอลลาร์และเพิ่มขึ้นทุก7% 7%ในทุกๆ10ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ธรรมดานะอยู่มานาน และยังเติบโตอยู่มันจงเป็นสาเหตุที่วันนี้เราเลยต้องมาคุยเรื่องดรอปชิปกันค่ะเรามาดูฟโฟล์ค่ะเมื่อเราตัดสินใจอยากจะทำดรอปชิปแล้วนี่คือฟโฟล์ของการทำดรอปชิปค่ะฟโฟล์องการทำดรอปชิปก็คืออย่างแรกเลยท่านมองหาท่านคนที่ท่านจะไปร่วมด้วยดรอปชิปแพลตฟอร์มกับใครหรอที่ท่านต้องการจะไปร่วมมือกับเขาเสร็จแล้วท่านก็ตั้งร้านค้าของท่านขึ้นมานะคะท่านก็มีช่องทางให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าท่านติดต่อกับท่านเมื่อลูกค้าดูดูดูพอใจท่าน พอใจสินห้องท่านแล้วนะคะเขาก็จะติดต่อท่านกลับมาเมื่อท่านติดต่อกลับมานะคะท่านก็นำออเดอร์นี้นะคะหรือคำร้องประหานเซ็ชั่นหรือกระบวนการในการจัดซื้อเนี่ยส่งไปที่เดบบ์ชิฟต์แพลตฟอร์มดังกล่าวและดอ o ชิ h i p แพลตฟอร์มบริษัทนั้นๆเขาก็จะส่งของทำการบริการดำเนินการทั้งหมดไปยังลูกค้างท่านเองแล้วท่านรับอะไรคะท่านก็จะรับกำไรนะคะหรือผลกำไร กลับคืนจากการขายสินค้าอาจจะเป็นแบบตัดทันทีหรือจ่ายให้เป็นก้อนภายหลังนะคะนี่ก็คือดรอปชิปซึ่งมีทั้งแบบโลเค็ตก็คือทําในประเทศหรือทาทั้งทั่วโลกก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่โชว์อยู่ในรูปเนี่ยเป็นตัวอย่างของแพลตฟอร์มที่คนไทยเรามักจะใช้หรือว่าคนทั่วโลกรู้จักกันดีนั่นเองทีนี้ประเด็นคือเฮ้ย hey, เรามาคุยกันก่อนรู้จักดรอปชิปเจาะลงไปนิดนึงเป็นโนสต็อกบิสเนสจริงหรือเปล่านะคะ ก็บอกว่าวันนี้นะคะดรอปชิปทั้งหลายเนี่ยมักจะเป็นซีโร่สต็อกบิสเนสแต่ก็มีแบบที่ไม่เป็นซีโร่สต็อกก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูดีๆนะคะดูในเงื่อนไขนะคะเช่นบางครั้งมีกันแบบว่าเฮ้ย mm hmm. มีเจ้าใหญ่นะมาสต็อกเยอะกว่าบางครั้งมันทำให้เกิดการตัดราคาขึ้นแล้วบางครั้งเนี่ยการตัดราคาแค่1บาทในหลายๆสินค้าเนี่ย ถือว่าทำลายตลาดทั้งหมดเลยถูกไหมใครทําออนไลน์จะรู้ว่าโอ้สิ่งที่แบบเอาแบบใครยกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาก่ายน้ำหากเนนะคะที่สุดเลยก็คือว่าเอ๊ะเราจะดูแลในเรื่องของราคาย,ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือธุรกิจที่ถ้าเกิดท่านมองหาดรอปชิปขอให้ลองมองหาซีโร่สต็อกบิเนสจริงๆคือไม่ต้องสต็อกเลยเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันในการทําธุรกิจนะคะทีนี้ ถ้าเกิดโอเคเฮ้ยส่วนใหญ่เขาก็ซีโร่สต็อกทั้งนั้นแหละค่ะถูกนะคะเฮ้ยผมไปดูมามันก็ซีโร่สต็อกทั้งนั้นใช่เลยค่ะแล้วมันยังมีปัจจัยอะไรอีกที่ท่านควรจะพิจารณาในการทำดรอปชิปเฮ้ยเราจะร่วมกับใครดีอีกละ่ะให้ดูต่อไปนี้ค่ะสิ่งสำคัญอีกอย่างนะคะที่คุณจะต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของ Brand and Innovation นกขอใช้คำนี้ซึ่งในวงการดรอปชิปเขาจะพูดกันก็คือเรื่องของ Winning Product เขาเรียกว่า ปรดักที่ัตรมันต้องลั่นนะคะของมันต้องมีฉันต้องซื้อมันเป็นอหูต้องมีให้ได้นะคะมันเป็นสิ่งที่ปฏดิเสธไม่ได้เลยว่าเฮ้ยของเขาดีจริงๆของมันดีจริงๆก็จะไม่ใช่แค่แข่งขันได้นะคะแต่สามารถที่จะสร้างธุรกิจของท่านให้ยั่งยืนไปได้ด้วยนะคะเมื่อกี้พูดถึง Brand a n d i n n o v a t i o n แล้วแล้วเวลาจะมองสินค้ามันจริงๆมันเป็นหน้าตายังไงอะแล้วมันต้องดูคำว่าอะไร ถึงจะไปทําธุรกิจดอกชิปที่มีสินค้าที่ดีจริงๆนะคะไหนขอแอบดูน,ดนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะคะมีข้อหนัอะไรก็พิมมานะคะแต่ไม่รู้จะได้อ่านหรือเปล่าเดี๋ยวไปตอบทีหลังให้นะคะดอกชิปผลิตภัณฑ์อะไรจะขายได้หรือเปล่านะคะให้เราพิจารณาดังนี้ค่ะ winning product ด,ด้วยอย่างแรกเลยก็คือแบรนด์และนวัตกรรมค่ะให้ดูสองอย่างก็คือแบรนด์และนวัตกรรมสินค้าส่วนใหญ่ ในการทำรอบชิปแน่นอนคนก็จะคิดถึงว่าอ๋อนี่ไงต่เราสินค้าจากจีนมานะแล้วก็มาบวกอย่างนี้นะแล้วก็มาทำคอนเทนต์การตลาดงี้งั้นแล้วเราก็ตัดกำไรนะตอนแบบคิดในจินตนาการของเราเนะมันง่ายมากเลยนะคะแต่สำคัญอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็น commodity product หรือเฮ้ยของอย่างนี้ใครๆเขาก็ขายกันหน้าตาก็เหมือนๆกันเข้าไปปุ๊บเซิร์ชทีนึงมี1,000กว่าล้านที่ขายเหมือนๆกันแล้วก็ สิ่งแบบนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากเวลาท่านไปทําแบรนด์หรือทําการตลาดขายต่อเองเพราะว่ามันจะต้องลงมือหนักมากๆเลยแต่ถ้าโดยตัวสินค้านะคะมีทั้งแบรนด์และนวัตกรรมเนี่ยมันจะทําให้การทําตลาดของท่านเนี่ยทำง่ายขึ้นมากๆดรอปชิปของท่านเนี่ยมันจะโฟล์แล้วมันจะง่ายขึ้นมากๆแบรนด์บอกอะไรแบรนด์บอกว่าวันนี้อยู่บ้านออนไลน์ไม่รู้คนที่เราคุยด้วยเป็นใครไม่รู้ร้านนี้เชื่อถือได้ไหม จยตังจะยังได้ของหรือว่าก็ไม่รู้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าท่านสามารถมีพาร์ทเนอร์ดรอปชิปแพลตฟอร์มที่เขามีการทำแบรนด์ได้ก็จะเยี่ยมมากๆการทำแบรนด์คืออะไรคะการทำแบรนด์เนี่ยนะคะครอบคลุมได้หลายอย่างแต่สำคัญคือมันต้องเป็นสินค้าที่เมื่อมีแบรนด์แล้วเฮ้ยลูกค้าฟังแล้วรู้สึกเชื่อถือนะรู้สึกวางใจนะรู้สึกโอ้แบรนด์นี้นะคะมีตัวมีต,มตนมีบุค,คลิกภาพ สามารถจับต้องได้นะคะเชื่อถือได้นี่คือลักษณะของแบรนด์ที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเลือกนะคะอยากให้ลองเลือกดูตรงนี้ด้วยว่าเขาทําตลาดเรื่องแบรนด์ให้ท่านอย่างไรบ้างยังไม่พออีกอย่างคือเรื่องของ innovation ที่อยากจะแนะนําให้ดูคือ winning product เนี่ยจำเป็นมากๆคือเวลาที่เราทํา dropship เนี่ยสินค้าบางตัวน่ยหน้าตาไม่เหมือนกันอย่างเดียวคือกล่องนืออไหม เวลาโฆษณาโอ้คุณสมบัตินี่เหมือนกันทุกรายการฉันจะซื้ออะไรดีเพื่อนคนก็จะแบบงงนะคะแล้วก็ไปเลือกสุดท้ายไปเลือกของที่ถูกที่สุดซึ่งถามว่าผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันต่างกันยังไงเพราะอะไรคะสินค้ามันไม่มีจุดตา่างจุดต่างตรงนั้นนะคะเราเรียกว่า innovation หรือนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมคือการคิดค้นสินค้านะคะ ที่ไม่ใช่มีคุณสมบัติในการช่วยนั่นช่วยนี่ช่วยนวนไอแนนดีขึ้นอันนี้แลดูอย่างนั้นขึ้นแลดูอย่างนี้อันนี้รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกนี้ไม่ใช่แค่นั้นแต่สามารถทําได้มากกว่านั้นก็คือมีการคิดค้นนะคะนวัตกรรมวิธีการสกัดนะคะการผลการใช้ที่รับการรับรองผลการใช้ที่มีการวิจัยจริงๆควรจะเป็นสินค้าที่มี innovation ถ้ายิงได้แบบนี้ด้วยแล้วก็ใช้คําว่าท่านกําลังเจอ์ทเนอร์ที่สุดยอดแล้วนะคะแต่ทีนี้ เฮ้ยโอเคเข้าใจมีมีม,ม,มีมีในใจไอ้แบบเนี้ยหาสินค้าได้เองทีนี้วันนี้ต้องบอกว่าเราคือ d r o p ชิปแพลตฟอร์มจากบริษัทยูนิ e v e เวอร์ไลนะคะมันต่างกันยังไงนะคะดูนิดหนึ่งนะคะแม้กระทั่งดรอปชิปแพลตฟอร์มทั่วๆไปที่ท่านหานะคะก็ขอให้ท่านลองดูนี้ด้วยสินค้าบางตัวแน่นอนพูดคุย online, ออนไลน์เพราะตอนนี้ออกจากบ้านไม่ได้เนาะเพื่อความปลอดภัยอยู่บ้านดีแล้วนะคะ แต่เมื่อวันหนึ่งนะคะสถานการณ์มันก็จะมีดีขึ้นอยู่แล้วนะคะในที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นในอนาคตเมื่อท่านได้เริ่มบางอย่างไปแล้วของบางอย่างถ้าได้เขาเรียกว่ามี e e Experience x p r มีประสบการณ์นะคะได้มีการ Service หรือการดูแลนะคะมีการให้คำปรึกษาหรือนะคะมีเขาเรียก e x ็ e r i e n c e s h o ชอที่ท่านสามารถที่จะมาจับมาสูตรมาดมมาชิม ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะในดรอปชิปแพลตฟอร์มที่ดีอีกและเหนือขึ้นไปอีกก็คือว่าสามารถที่จะไม่ใช่แค่ซื้อขายได้แต่ทำให้ท่านเกิดประสบการณ์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูในเรื่องของ Distribution Channel ที่ Create e e ้ e งรายได้ใหม่ของว่าครอบคลุมได้ทั้งเรื่องออนไลน์ line และออฟไลน์นะคะซึ่งสมัยนี้เนี่ยเขาจะใช้คาว่าออนไลน์และออนกราวโอ้โหเนะงคำใหม่ไหม ออนไลน์ online, คือออนไลน์เนาะออนไลน์ ground, ก็คือออฟไลน์ line, นะอันนี้ศับใหม่เอาไปใช้ได้นะคะเสร็จแล้วยังไม่พออีกอันนึงที่คนทำออนไลน์หรือมองห่ะดอวชิแพลตฟอร์มจะเจอเยอะๆเ,เลยก็คือว่าโอเคฉันพร้อมแล้วฉันมีของแล้วเย่ฉันมีแพลตฟอร์มแล้วเฮ่ yeah, น, hey, นะคะแต่ว่าเฮ้ยแล้วฉันจะทำมาเก็ตติ้งยังไงออนไลน์เกิดมาเนี่ยไม่เคยทำเลยกดไลค์เพื่อนอย่างเดียวปัง,ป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 งเวลาจะเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่าเป็นการตลาดออนไลน์จริงๆเนี่ย มันก็จะมีคอร์สให้ท่านเรียนเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรารู้ตรงนี้นะคะแล้วก็จริงๆแล้วสาหรับท่านที่มองหาดรอปชิปหลายๆดรอปชิปอะไรก็แล้วแต่ให้นั่นดูตรงนี้ด้วยนะคะว่ามีการทำเทรนนิ่งนะคะในการดูแลท่านในการตอบข้อมูลสินค้าหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งสําคัญก็คือส่วนใหญ่นะคะบริษัทดรอปชิปมักจะให้เฉพาะวิธีการจัดส่งของนะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของสินค้าก็คือมีสินค้าให้จัดของให้ส่งของให้เฉยแต่บางทีสินค้าเป็นสินค้าที่จะต้องมีการตอบคําถามมีการดูแลหลายๆครั้งนะคะไม่ได้เกิดการเทรนจากทางผู้ผลิตมาทําให้พอเราไปทําการตลาดจริงๆแล้วไม่สามารถสร้างยอดขายได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจอแพลตฟอร์มใดที่ล็อกความสำเร็จท่านด้วยเทรนนิ่งและเมนทอ์ก็คือระบบพี่เลี้ยง ให้ท่านเกิดประสบการณ์จริงในการทําธุรกิจและมีที่ปรึกษาในการทํางานแบบ9ต่อ9ท่านจะไม่ต้องเป็นอายุน้อยร้อยคอสอ้าวดูหน่อยขอดูนิดหนึ่งนะคะในมืนอนกมีอยู่ใครเป็นอายุน้อยร้อยคอสมาแล้วบ้างนะกระแทกไล์มาเรือัวนิดหนึ่งนะกระแทกไล์มาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุน้อยร้อยคอสคืออะไรเฮ้ยอันนี้คือังไรู้อันนี้ต้องเรียนอู้คอสที่เขาบขอกว่าดีกว่าคอสนั้นโอ้โหลงไปเสร็จ เรียนถอดหมดรู้ทุกอย่างเสร็จเอางงอีกประกอบร่างไม่ถูกนะคะไม่ต้องห่วงนก,ก็เคยเจอมาแล้วโอ้ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีฉันรู้เยอะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเจอแพลตฟอร์มไหนที่เขาประกอบร่างเสร็จแล้วเขามีวิธีการทําอย่างชัดเจนเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะบอกทีหลังด้วยนะคะว่ามันหน้าตาหน้าจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเก่งออนไลน์ทุกอย่างและที่สําคัญยังสร้างไรายได้ได้จริงด้วยนะวันนี้ไม่ใช่แค่การทําธุรกิจออนไลน์คือ ท่านมีสินค้าใช้เก่งออนไลน์แต่สําคัญที่ว่าท่านสามารถเอามันไปทําให้เกิดรายได้จริงๆได้ด้วยหรือเปล่านะคะถึงตรงจุดนี้แล้วนะคะเมื่อรู้ทุกอย่างในการเลือกปัจจัยในการเลือกดอกชิปแพลตฟอร์มที่เหมาะกับท่านวันนี้ต้องขอว่าเราเองอยู่ใน r ว v e r life เรามีด r o p s h i p พ l a t f o r m นะคะขอให้ท่านลองใช้เวลาตรงนี้นะคะพิจารณาว่า เราคือทางเลือกที่ดีของคุณหรือเปล่านะคะและนี่คือดรอปชิ i แพลตฟอร์มจาก Unilever Life ค่ะเพราะว่าพอฟังเสร็จดีมากเลือกอะไรอะเลือกอะไรดีเลือกใครดีนะคะวันนี้ลองพิจารณาเป็นคนหนึ่งคนแพลตฟอร์มดรอปชิ p หนึ่งแพลตฟอร์มที่เป็นทางเลือกที่นกบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเราลองมาฟังด้วยกันแล้วให้ท่านได้ตัดสินใจเองเลยค่ะยู่ใน v e เวอร์ไลฟ์ดรอปชิพนะคะดูแลสต็อกแพลตฟอร์มการขายค้นส่งเก็บเงินท่านทำอะไรคะ ท่านทำการตลาดและรับรายได้นะคะยูนิลิเวอร์คือใครนะยูนิลิเวอร์แน่นอนเรารู้จักเนาะผลิตภัณฑ์ที่เรามักจะรู้จักคือบริสลักดอบสันซิลสไลด์คอมฟอร์ตวัซเซลินฮาวมานิลิฟตันอายติคโนแอคไอชิวัลมอนพอลเมเลสนัตสิต้าเกชิเบตฟูดหายใจตอนไหนหายใจในแมสเนี่แหละค่ะนะคะเป็นผู้นำทางด้านอุปโภคบริโภคของโลกนี่มากกว่า140ปีเรามียอดขายนะคะที่2ล้านล้านบาทต่อปีค่ะนี่คือแบ็คอัพของเราเราคือธุรกิจแพลตฟอร์ม ที่สนับสนุนให้คนนะคะมาทำรอบชิปนะคะมาด i s r u p ตัวเองในโลกยุคใหม่ back up โดยเจ้านี้เลยยูน l e v e r อร์นะคะและสินค้านะคะในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยได้รับการวิเคราะห์วิจัยอย่างดีในเรื่องของนวัตกรรมยังไงล่ะเรามีห้องวิจัยระดับโลกเขาเรียกว่าห้องวิจัยระดับวิทยาศาสตร์เชิงลึกเนี่ยะคะทั้งหมด6ที่อยู่ที่6ประเทศทั่วโลกมีศูนย์วิจัยเฉพาะคิดสูตรอย่างเดียว 129แห่งเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่จบทางด้านผู้เชี่ยวชาญแต่ละสินค้าและการวิจัยทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะมากกว่า6,000คนมีงบวิจัยปีละ60,000ล้านบาทต่อปีนะคะและที่สำคัญมีมาตรฐานการปลอดควาปลอดภัยระดับโลกที่เรียกว่า s i a c AC นะคะมาจากเอานิดหนึ่งนะภาษาอังกฤษนะ Safety Environmental Assurance Center ตอนนี้กระแสะของโลกโอ้โห s a ฟโลกนะไม่มีสารเคมีนะ ประหยัดขยะนะรักษาโลกเราดูแลด้วยระบบของ c ีแทั้งหมด mm. ยูนิลอร์นะคะสินค้าทุกชนิดครอบคลุมในเรื่องของเมื่อกี้ที่กล่าวถึงทั้งหมดเลยนะคะยังไม่พอเมื่อกี้เราพูดถึงการมีแบรนด์ค่ะนี่คือคุณรอปซีนะคะท่านคือ CEO อยูนิลประเทศไทยเราเนี่ยเป็นบรษิษัทที่บอกได้เลยว่าในวงการการตลาดไม่ว่าจะเป็นไทยหรือทั่วโลกยอมรับว่าเราคือ ผู้ที่ทําการเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาและเราคือเจ้าแรกในโลกที่ทําเรื่องของการทําแบรนดิ้งและในวันนี้เวลาที่โลกเป็นไปอย่างรวดเร็วบริษัทยิ่งใหญ่ขนาดนี้บางคนบอกผู้ใหญ่เนี่ยเปลี่ยนช้าหรือเปล่าไม่เลยค่ะเพราะอยู่ลนเรอรว่ารับมือกับ disrupt และผู้บริโภคเปลี่ยนจกนกระทั่งมียอดขายเติบโตขึ้นในช่วงของโควิดที่ผ่านมานะคะทีนี้สินค้าในแพลตฟอร์มดอบชิปที่ทําคืออะไรแน่นอนเราต้องดูเทรนด์ของตลาด มันต้องเป็นสินค้าที่ทําแล้วตอนอูตอนนี้ต้องยอมทำว่าแบบนี้เลยทุกวันตื่นเช้ามาผู้คนใส่ใจสุขภาพทํายังไงให้เราแข็งแรงทํายังไงให้เรามีภูมิทายัางไงให้เรามีสู้โควิดได้ Health and Wellness คือตลาดที่เติบโตค่ะที่สําคัญเรามีนวัตกรรมระดับ world class นะคะที่ลงทุนปีละ6กหมืนล้านบาทดังที่กล่าวไปแล้วนี่คือข้อมูลนะคะเอามาให้ดูนิ่นึงนะเป็นก i ิกว่าเขามีการทําวิจัยเลยว่าแล้ว ผู้บริโภคเนี่ยจะเลือกนะคะการทานอาหารสุขภาพหรือการดูแลสุขภาพอย่างไรละ่ะอะไรที่เป็นลําดับหนึ่งเราสองนะัในจิตใจใเขานะคะก็มีต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นว่าความเข้มข้นของเขาเรียกว่าสารอาหารที่ใส่เข้าไปรสชาติต้องอร่อยด้วยนะต้องทานง่ายใช้ง่ายต้องกินง่ายนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบประเภทเจือจางม,มากๆเนี่ยคนก็อาจจะไม่สนใจทีนี้ยกตปรอยงให้ดูนะคะหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าเป็นเบสเซอร์ิ่งขนาดที่ว่าท่านคะ ไม่ใช่ว่าจะกินแล้วจะได้กินนะสตอ็อกนี้ต้องแย่งกันนะคะนี่คือมาร์กิ plus นะคะแล้วมาในแบบของเซเช่ทันสมัยวัยรุ่นมากๆมันคือเครื่องดื่มซูเปอร์ฟูดสกัดเข้มค้น12ชนิดค่ะมีค่าต้านอนุมูลอิสระสูงสุดถึง2 9 2 2 5 o r a ก score ช่วยอะไรเลือดสะอาดตับแข็งแรงเสริมภูมิดีปลอดภัยสูงสุดในมาตรฐานระดับโลกด้วยการรับรองด้วยวิจัยทางคลินิกรสชาติบอกได้เลย อร่อยมากนะคะเด็กๆก,ก็ทานได้ด้วยโอ้โหไปทําปนไาเต็มสุดยอดจริงๆร,รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศจาก m มอน e เลคชั่นรางวัลระดับโลกที่วายแพงๆทั่วโลกจะต้องไปพิชิตมาให้ได้เบาพกพาง่ายและสะดวกมากๆนี่คือตัวอย่างของสินค้าในแพลตฟอร์มของเรานะคะและเมื่อท่านคิดว่าโอเคแหมแต่ว่าทำเองก็ได้ง ขอดูในเรื่องของแพลตฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านจะก้าวสู่โลกออนไลน์นี่คือสิ่งที่ท่านต้องรู้จักทั้งหมดโอ,โ,หโอ้โหขอเอาอะไรมาไก่หน้าผากรอบหนึ่งนะคะ e-commerce model นี่คือทั้งหมดที่ท่านต้องเรียนรู้นะคะใครไม่เห็นเดี๋ยวมาดูย้อนหลังแล้วการใหญ่ๆในทีวีเลยนะทางแล้วยังมองไม่เห็นเลยนะมันเยอะจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การสั่ง,งแบรนด์การทําการตลาดตอนขายส่งให้ลูกค้า ละเอียดมากนะคะแล้วถ้าท่านต้องทําทั้งหมดนี้เอาอะไรมาไก่นะคกอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูกันค่ะถ้าเกิดว่าเรามาร่วมมือกับพาร์ทเนอร์กับดอปชิพแพลตฟอร์มจากยูน,นิลิเวอร์ไลฟ์ส่วนนี้ยูนิลิเวอร์ไลฟ์ทำให้ค่ะส่วนนี้ยูนิลิเวอร์ไลฟ์ทำให้ค่ะส่วนนี้ยูนิลิเวอร์ไลฟ์ทำให้ค่ะและส่วนนี้ยูนิลิเวอร์ไลฟ์ทำให้อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นเราทำอะไรคะเราทำการตลาดนะคะแล้วก็ทำการกระจายสินค้าเท่านั้นเองนี่ค่ะ ประหยัดเวลาไปเยอะสร้างกำไรและสร้างธุรกิจได้เหมือนกันนะคะเมื่อมันเป็น Flow จริงๆจ,จ,จะเป็นแบบนี้ค่ะเรานะคะอยู่ในรี v วลไลฟ์ดรอปชิพแพลตฟอร์เตรียมสื่อคอนเทนต์แน่นอนคอนเทนต์ใช้เวลาสร้างเยอะมากเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดู2ส,สินคา้าระดับ World Class พร้อมแบรนด์แลนะนวัตรกรรมและสุดท้ายแพลตฟอร์อม p อ r เปอเรชต่างๆที่เราต้องใช้เวลาเยอะมากหมว่าแบบจะเป็การเก็บตังการจัดส่งต่างๆมีพร้อมไว้ให้หมดแล้ว เมื่อเราทำดรอปชิปกับยูนิลิเวอร์ไลฟ์ด้านซ้ายเตรียมให้หมดแล้วค่ะคุณทำอะไรคะทางการตลาดค่ะทำการโฆษณาขายนะคะผ่านร้านค้าของคุณในแพลตฟอร์มใดๆก็ได้เมื่อลูกค้าเห็นแล้วนะคะลูกค้าโอเคชอบใจอยากซื้อกับคุณละท่านก็แค่นะคะส่งทรานซัคชันหรือออเดอร์นั้นเนี่ยเข้าไปที่บริษัทยูนิลิเวอร์ไลฟ์ยูนิลิเวอร์ไลฟ์จะทำการทั้งเก็บเงินค่ะนี่คือพรีเมียมมากๆนะเก็บเงินก็ไม่ต้องกังวลมีทุกแบบ เด v i บ k เครดิตเครดิตเงินสดได้หมดนะคะและส่งสินค้าฟุบและช่วงนี้ส่งฟรีค่ะโอ้โหช่วยเหลือผู้บริโภคสุดๆส่งให้ลูกค้าปึ๊บแล้วบริาษาทัทเนี่ยค่ะก็จะคำนวณกำไรว่าตึ๊บๆๆยอดเท่านี้ท่านจะได้กำไรจากการทำตรงนี้เท่าไหร่ส่งกลับคืนให้กับแบงของท่านทันทีโอ้โหสุดยอดมากๆจริงๆนะคะรองรับการทำงานด้วย smart life application สามารถทำ enrollment coaching เทรนนิ่งอีเ n นต์ไลบรารีคิวอาร์โซนโซเขออนุญาตไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะคะส l ทไลฟ์เดสก์ท็อปมีเซลเพจส่วนตัวให้นะคะวิธีการทำงานง่ายมากเข้าไปในเซลเพจนะคะก๊อปเต้ลิงส่งไปลูกค้าเห็นอ่านกดปุ๊บซื้อทุกอย่างยิงเข้าระบบให้ท่านไม่ต้องไปทำอะไรหลังบ้านอีกแล้วและแน่นอนนะคะเรื่องของการทำออนไลน์คอนเทนต์คือเรื่องสำคัญสวยไหมคะหน้านี้ดิฉันไม่ได้ออกแบบเลยนะคะสักอย่างเดียว ทั้งหมดนี้นะคะเป็นคอนเทนต์ที่เรามีไว้ให้และออกคอนเทนต์ใหม่3ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะประกอบไปด้วยเรื่องแรงบันดาลใจเทรนด์สินค้าและอินโฟกราฟิกทั้งหมดเตรียมให้หมดเลยแน่นอนทําธุรกิจได้ตังยังไงจ๊ะนะคะนี่ค่ะเบื้องต้นนะคะรับผลกำไรจากไลฟ์แ็คแพลนไม่ต้องลองทุนไม่มีค่าใช้ใจนะ่ายหนักนะคะและเริ่มรับนะคะรายได้ชอปแอนด์แชร์5%แบบไม่มีจำกัดยอด น้อยมากให้หมดไม่ถามไม่เถียงไม่ถามนะคะส่งให้เลย5%และยังมีเพิ่มไปอีกคือสามารถรับรายได้แบบทวีคูณด้วยการสร้างทีมถ้าสนใจนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าเราจะต้องเริ่มต้นอะไรคนเดียวมันคงจะเป็นการที่เหงาหงอยมากๆนะคะไม่รู้จะเริ่มซ้ายเริ่มขวาอยู่นี้หรือ่่ไลฟ์แพลตฟอร์มนะคะมี Learning Studio และ Coaching System จากพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์จริงให้กับท่าน เรียนเรื่องอะไรบ้างสื่อย่างทักษะออนไลน์วิธีการสร้างธุรกิจสินค้าและการขายและการพัฒน,นาตนเองนะคะทั้งไลฟ์สตรีมมิ่งและแบบที่เฮยอ,อยากถามใครสักคนอินเ r อร์แอคทีฟเลิร์นนิ่นะคะคนทั้งหมดนี้นะคะจะช่วยในการที่ดูแลท่านแบบ9ต่อ9นะคะให้กำลังใจให้ความรู้แล้วก็ให้แนวทางและที่สำคัญเขาคือเมนทอร์ที่สำเร็จจริง ใช้ทอดจากประสบการณ์จริงและโค้ดใกล้ชิดแบบ V.I.P. เพราะนทั้งหมดนั้นคือคำตอบของ Entrepreneurial l i f e Platform จาก Unilever นะคะ Unilever l i f e วันนี้ให้คุณมีแพลตฟอร์มธุรกิจด r o p s h i p เป็นของตัวเองรองรับการขายออนไลน์คอนเทนต์ทางการตลาดแบบครบและจบในที่เดียวนะคะขจัดข้อสงสัยข้อจำกัดทุกอย่างที่ท่านกังวลในการเริ่มต้นด o p s h i นะคะ และแน่นอนวันนี้ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าอาจจะยังได้ข้อมูลบางส่วนที่เฮ้ยชอบแล้วแต่ขอลึกลงไปอีกนะคะฉันจะเริ่มต้นอย่างไงฉันสนใจอยากจะรู้อะไรเพิ่มอยากจะเริ่มก้าวที่หนึ่งนะคะ How to Start ค่ะท่านสามารถทำช็อปโชว์แชร์นะคะจบไลฟ์นี้ติดต่อไปยังผู้ที่ให้ลิงก์นี้กับท่านหรือคนที่ท่านดูไลฟ์นี้ผ่านเฟซบุ๊กของเขานะคะเพื่อถาม หานะคะมเดลในการสร้างไรายได้นะคะสเต็ปแรกนะคะรวมถึงวิธีการเริ่มต้น30วันแรกในการทำให้มีรายได้ทันทีกับ dropship p ล a ฟอร์มของเรานะคะเพิ่มเริ่มต้นด้วย welcome pack นะคะเริ่มรีวิวสินค้าและดังปันแพลตฟอร์มนี้ด้วยสำหรับคนที่ต้องการจัทววคูณรายได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านนะคะรับโอกาสดีๆแบบนี้ไปแล้วเชื่อว่าถ้าเรานะคะมองเห็นแล้วว่า ดบชิปเป็นแพลตฟอร์มทางเลือกที่ดีและที่นี่เป็นคําตอบที่คุณฟังเราชอบและเป็นคําตอบของคุณแล้วก็นะคะติดต่อทันทีกับกับคนที่มอบลิง์นี้ให้กับท่านเราพูดคุยข้อมูลเพิ่มเติมเราหวังว่าเราจะเจอกันและอยากให้ทุกคนรับรายได้แล้วก็สําเร็จมากๆนะคะมีรายได้โอู้อฟ้ฟานะคะกับดบชิปแพลตฟอร์มอยู่ในริเวอร์ไลน์สัปนี้นะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ